ตั้งขาให้ตรงเล็งสมาธิไปด้านหน้า จุดจ่อแล้วก็โหมบุญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแต่โฮมรันไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมุกนี้คนอีสานหากันละนาว
โหกรรมการว่ามีเตรียมของมาถวายกันบ้างแหละ
และนี่ก็คือโคตรอภิมหากาพย์บั่นคออสูรโอ้แล้วน้องน่ารักมาก โอ้แอคทิก skin นี่น่ารักมากโอ้ตกสเปค
เฮ้อเบื่อฉีแล้วก็แบบนี้แหละเจ้าของช่องหลายใจว่ะ
สาธุใครหลายใจขอให้โดนฟ้าผ่า
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมดเคลฟว่าเพย์สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพื่อใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างถูกกว่าเติมเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ไม่บอกหรอกว่าเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาโบนัสไปก่อนสิ
เป็นอะไรกับโบนัสมากปะเนี่ย
และนี่ก็คือความเร็วการฟาร์มของหนูค่ะ
ช้าเสียเหลือเกิน
เอานะคะตายช้าแต่ตายชัวร์ค่อยๆตีไปแบบนี้แหละเดี๋ยวก็
เปลี่ยน
เอ้ย
ให้เปลี่ยนหวัดดีจ้าเปลี่ยน
นี่ไง โอ้ยแล้วเพิ่มฝาหลีเลือด
ห้านาทีมันจะฟาร์มเสร็จไหมเนี่ย
เมื่อฟาร์ม buff เสร็จแล้วหนูก็จะมาเอามังกรต่อค่ะเฮ้ยหลบแบบดิจิตอลพุ่งเข้าชนนี่ไง
พิษหมาดำ
ฮะ
ให้พิษหมาดำพิษหมาดำ
ขอร้องแล้ว บั่นคออสูรขอร้องแล้วค่ะให้หนูได้ฟาร์มบ้างให้หนูได้ตียิบแบบเลือดมันไม่ต้องหลีได้ป่ะฮัลโหลกี่รอบแล้วกี่รอบกันแล้วเชียวหวดหวดค่ะหวด
เปลี่ยน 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 ขอโทษได้ไหมล่ะ
แล้วกลับมาตีมังกรใหม่จ้ะ
แล้วกินเวลาใหม่ไปอีกสิบนาที
มังกรเสร็จก็ต้องเอา dark ต่อเลยค่ะขอตีแบบมีความสุข
ว่าไงลูกสาวเว้ยโอ้ว่าไงลูกสาวเว้ย
ขอร้องแหละโอเมนอะไรนักหนาเนี่ยโอ๊ย
โอ้ยซีด
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยซีดโอ้ย
dark ดิ บั่นคอโรคจิตมี
โอ้ย โอ้ไปใจ
flick อีกนะจะหนีไปไหนล่ะ
โอ้ยใจแล้ว โอ้ยใจเอา
เทพศาสตร์ตามไปหวดเฮ้ย
เอา เลยหัวแรกๆเลยน้องพี่ชอบว้าว
ยังไงก็มาแล้วก็ขอแวะฟาร์มคลีปโอ้ยอะไรตามมาเยอะยงเยอะแยะเนี่ย mage ตัวเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เวทมนต์หมาดำ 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 เวทมนต์หมาดำ
น่าจะตีเออเดี๋ยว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 ไม่ใช่
เวทมนต์หมาดำเวทมนต์หมาดำ
mage ตัวเดียวแล้ว เอาก็เอาว่าฟอเรสนี่ไงหัวเอาเดี๋ยวมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเอ้ยอย่า
เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำเวทมนต์หมาดำโอ้ยพอได้แล้วเพื่อน
ฟาร์ม creep เสร็จแล้วก็ฟาร์มคนต่อเลยจ้าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือดังนั้นบั่นคออสูร
เวทมนต์หมาดำ
เรียบร้อยแตกสอง
เวทมนต์หมาดำ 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 ตายอย่างหมาดำ
เดี๋ยวนะโอเมนทำอะไรอยู่ตรงกลางอะอย่านะนี่มันเลนของฉันเฮ้ยโอ้โหก็หวดสวนเลยสิคะหวดสวนหวดสวน
เฮีย โอ้ว่าไงลูกสาวโอ้ใส่เลยใส่เลยว้าว โอ้ใส่ โอ้โอ้ยเวทมนต์หมาดำคนไปแล้วเฮีย
บั่นคอโลก
เวทมนต์หมาดำ ลาดแบบหมาดำ
และตอนนี้ได้ดาบลด damage มาแล้วค่ะดังนั้นมากันให้หมดเลยจ้าหวด
เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำ
หวด หวดหวดอย่างเดียวแล้วก็บั่นคออสูรหวด
เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำ เวทมนต์หมาดำ
หวด หวด
เวทมนต์หมาดำ
หวดหวดหวด
ว้าว
หวดหวดหวดฟู
ตายเหมือนหมาดำ
ตอนนี้หนูไม่กลัวใครทั้งนั้นค่ะโดยเฉพาะโรคจิต
เฮ้ย โอ้ว้าวว้าวว่าไงเสียได้
คนกลัวเขาเยอะแต่หนู ไม่เคยกลัวคนนี้ เพราะว่าหนูมีเฮ้ยตีป้อมตีป้อมว่าไงคะยอดว่าไงคะหวดหวดย้อน
เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอา เอาเฮ้ยใจเย็นน้องสาวเว้ย
หวดย้อนโอ้วิขังเหรอ
แย่จับขึงเล่นดึงขนเลย
อย่าลืมนะว่าหนูมี
มีอะไรจ๊ะเหรอ
บันคอโลกจิตเฮ้ยเวทมันหมาดำมาอีกแล้วอะไรนะคะนี่ไงก็สวนเลยสิคะสวนสวนสวน
เวทมนต์หมาดำ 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 เวทมนต์หมาดำ
สวนไงคะ วู้
ตายเหมือนไก่ เค เอฟ ซี
เอาเดี๋ยวไก่ เค เอฟ ซี มาไงมาเอาไม่ตายเหมือนหมาดำเลยเหรอ
สงสัยหิว
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ บั่นคออสูร is no หนึ่ง
ถ้าโนสองแปลว่าน่าจะโดนสักสองตุบถ้าโนสามก็น่าจะสามตุบ
แต่ถ้า no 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 นี่น่าจะหลายตุบอยู่นะ
หูและหนูได้ Legendary ด้วย ได้ เอ็ม วี พี แล้วได้เหรียญทอง เตรียมตัวง้างโฮมบุญ ฮ่า
เนี่ยเจอเข้าไปสิการนำมุกเก่ากลับมาใช้นี่เขาเรียกว่ารีไซเคิลมุก
เกิดมากูเพิ่งเคยเจอคนรีไซเคิลมุก
อือหือแล้วสวยมาก โอ้โหมองกี่รอบก็ไม่เบื่อเลย ขอโทษด้วยนะจี
และตานี้ขอย้ายจากป่ามา off กันบ้างค่ะ ว่าไงล่ะเอมิลี่ลองหวดกับไม้เบสบอลฉันดูเปล่า
หืม คือขอประทานโทษนะคะดิฉันมีแค่ทรง
ติ่ง
เอาเปล่าเฮ้ย
นี่ไง เอาปะล่ะหวดเลยหวดเลยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
อย่าหนีสิ
โอ้โหแล้วจะไม่ให้หนีได้ไงกูก็บอกว่ากูมีแค่ทรงติ่งเนี่ยจะกูไปฟาดอะไรล่ะ
ไอเราก็มีแค่ไม้เบสบอลเองจะกลัวอะไรเล่าใช่ไหมล่ะหวดเลยหวดเลยโอ๊ยเฮ้ย
โอ้โห กูแค่ไม้เบสบอลโอ้โหพูดได้ไงวะโอ้ย นี่ไงคะเฮ้ยโอ้ยเฮ้อ
หวดเลย หวด
เฮ้อโอ้
หวดเฮ้ยอย่าหนีสิ
จะไม่ให้หนีได้ไงก็กูมีแค่สองติ่ง
ฉันก็มีแค่ไม้เบสบอลเองจะมากลัวอะไรกันเล่า
โอ้แค่ไม้เบสบอลเออ นี่ไง
อย่า
ฉันมีซ่องติ่งและก็ป้อม
เว้ยเมื่อกี้เราประมาทไปหน่อยไม่คิดว่าจะร้ายแรงขนาดนี้
หมายถึงเท้าเอมิลี่
ป้อมเขา
ว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคนรอต้อนรับ
ส่องติ่งพิทักษ์โลกตีไง
แห้งเลยค่ะ
อืมแรงดีนะน่ะ
หมายถึงป้อม
กลิ่นตีนเอมิลี่ลอยทะลุจอมาเลยเฮ้ยล้างบ้างสิเฮ้ย
นี่ยะ
นี่ไงเนี่ยถามคลิกซี่แล้วไม่เห็นพูดอะไรสักคำก็ไม่น่าจะเหม็นหรอก
มันตายไปแล้วเฮ้ย
ไม่ไหวกับเอมิลี่ค่ะกลิ่นแรงเกินแห้งไปสามตัวเลยเดี๋ยวอะไรนะซิวนี่ไงหวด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 ค่ะไปละจ้า
น้องบ้าเว้ย ปัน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 เฮ้อเฮ้อ เออ
ไอ้นี่ก็ดูดจังเลยเฮ้ย
แล้วพอหนูขึ้นมาบนก็มาเจอกับเอมิลี่คนเดิมคนดี
ว่าไงล่ะสาวอืม
ฉันไม่พลาดรอบที่สองที่สามเออ
โอ้ย นี่ไงนี่ไงพิทักษ์โลก
โอ้โหเมียนตีอยู่มีดาบสะบั้นคอศูนย์อยู่
อืม
เข้ามาสิเด่นยิงกันล่ะดีไง
เอาปังสะบัดเลย
กดไม่ทันน่ะ
กลิ่นเท้าตลบสลบคาบ้าน
ยะ ยะจ้า
กลิ่นเท้าอันตรายตัวอยู่บนคนตายอยู่กลาง
เฮ้ยเดี๋ยวขอประทานโทษนะคะคือเลิกล้อเรื่องกลิ่นเท้าได้ป่ะมันเซนซิทีฟนะผู้หญิงอะ
พี่โกโกไว้จังหลอดยะ
สุดยอดกินบาทาขนาดนินจายังตาย
มันโดนอียุยฆ่ากูไม่เกี่ยวก็คือทุกวันนี้มึงจะมาล้อกูแล้วใช่ไหมคราวนี้ฉันไม่ยอมมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
แกหรอกเอมิลี่มาเลยกินโอ้โหกินเท้าไม่ใช่เรื่องตลก
ไอ้ไอ้ไง เฮ้ยล้อทำไมวะเฮ้ยไอ้ไอ้ชอบล้อเหรอฮะไอ้ไงไอ้ไงเออเออนี่ไง
อีหวด หวดไงเอ้ย หวด หวด เอ้ย
สอยยับเออโอ้โหเดี๋ยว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 ไปละ
หวด บันคอ อสูรโอ้โหวิ่งหนีทำไมอะ
เอาอีนี่ไม่วิ่งกูก็ตายสิ
ไม่ได้การและอ ลมมันค้างค่ะขอโทษนะเดี๋ยวขอหวดหน่อยเฮ้ยไปละ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว โกโกวาไปละโอ้ย เกมแรกเราก็ทำมาซะดีแต่เกมที่สองนี่ ไม่ได้การแล้วจ้า บันคอ อสูรจ้าไปแล้ว Reloading Reloading ปิ้ว ปิ้ว ปิ้ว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 
นี่กูถามจริงนะเจ้าของช่อง มึงพากแบบนี้จริงๆเหรอ
เอาหน้าคนดูหน้าชอบอะไรแบบนี้แหละกูก็ชอบ
และได้เวลาต้องไปสางแค้นกับเอมิลี่แล้วค่ะจะไปไหนอะเอ้ยโอ้โหกลิ่นบอกว่ากลิ่นไม่ใช่เรื่องตลกใช่เรื่องโตไหมล่ะบันคอ
หลบซอก
เสือไงโอ้ยนี่ไงโอ้ยหลบเก่งหลบดีเหลือเกิน
ก็กูมีตีง
และดูสถานการณ์ตอนนี้ยำแย่ยำแย่ตายไปแปดตัวแล้วจ้า
ว่าไงคะ
เฮ้ยคู่กัดเอมิลี่จะเอาอ้าวดูแบบนี้ก็สวยบันคออีกดินเหม็ง ต่อเลยจ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอสติกมึงมีเรื่องต้องคุยต้องเคลียร์กูแล้วบั่นคออสูรไม่ใช่เหรอชื่อท่ามึงอะแล้วทำไมเอ๊ะหรือกูหูฝาด
น่าจะหูฝาดไปเองแหละคิดมากว่ะ
และถ้าเกมนี้พวกฉันเสียก๊อตไปฉันแย่แน่เลยเดี๋ยวเอมิลี่อ่านสวยเลยแบบนั้นแหละบั่นคออสูร นี่ไงเอมิลี่นี่ไงอ้าวเจยุ้ยเจยุ้ยจ๋าเจยุ้ยหวดหวดว่าไงจ๋าอีกแล้วเออจ๋านะยังไหว
ยี่ไง ซ้ำศพได้ไหมเนี่ยซ้ำศพได้ปะ
โกโกวามาถึงแล้วนินจาสุดยอดโกโกวาโกโกวา ดาวกระจายโอ้ โอ้โอ้ตาย ดาวกระจายและบัมโกโกวา ดาวกระจาย
นี่เจ้าของช่องมึงคิดว่าคนดูชอบจริงเหรอวะ
แล้วถ้ามันไม่ปัญญาอ่อนมันก็ไม่ใช่ช่องเราปะมันก็ก็ต้องรักษา character ไว้ไงปัญญาอ่อนรักษา character ไว้ไงเออจริงเปล่า
กูถามจริงนะ
สักหน่อยก็เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวสักหน่อยก็ดาวกระจาย
อยู่แบบเนี้ย
คนดูชอบจริงเหรอวะ ดาวกระจายยิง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 ดาวกระจายยิงยิงยิงดาวกระจายอืมอืมยิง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  ตีป้อมในดาวกระจาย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 
ภาคเองหลุดคำไปโคตรปัญญาอ่อนเลย
และสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงามค่ะ เป็นกะเลยติงเหม็ง
ไม่ได้เหม็นค่ะโดนมึงกลับไปล้ออีเอสอสมหย่อยมึงโดนไม่ต้องมาล้อตู
อิลูเมียค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าแอทริกซ์มันโหด ถึง skill play แล้วก็ skill ตัวละครไม่ได้โหดขนาดนั้น แต่ความน่ารักของตัวละครที่โหดถึงตุยเลยนะ
อันนี้ขอยืนยันโดยเจ้าของช่องเลยนะครับว่าความน่ารักระดับนี้มันอันตรายต่อหัวใจชายชาตรีมากๆมันน่ารักมัน <laughs> ขอโทษนะจีแต่ skin ที่มันน่ารักเกิน และคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมถ้ามีคำหยาบคายหรืออะไรไม่ถูกต้องเนี่ยขอกราบอภัยด้วยนะครับผมแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับผมรักทุกคนมากมายนะครับส่วนตัวผมขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วนะครับผมรักทุกคนนะครับบุยบุย